ครับผมสมชายศรีตะวันครับชื่อเล่นชายครับ
ค่ะเอ่อคุณชายคะ ไม่ทราบว่าได้เข้ามาเรียนในหลักสูตรครูสมาธิ จากการแนะนำของใครคะ
อ๋อทีแรกผมทำงานอยู่ที่ฟิตเนสทีนี้มีอาจารย์พาและอาจารย์หน่องก็ไปเขาไปจ้างผม train
ค่ะ
ผมก็เลยรู้จักจากเขา
ค่ะ
ปกติเดิมทีผมสนใจอยู่แล้วเรื่องสมาธิก่อนหน้านี้ผมไม่รู้เรื่องเคยเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะผมลองทำด้วยตัวเอง
ค่ะ
ก็ไม่รู้คำบริกรรมยังไงผมก็ไม่เคยมีใครสอนผมก็หลับตาเฉยครั้งเดียวในชีวิตที่ทำลองลองดู
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็หายไปเลยเป็นสิบสิบปีทีนี้ผมก็พยายามเสาะหาแต่เพิ่งมารู้จักที่นี่
ค่ะ
ก็เลยถือว่าโชคดีครับที่นี่
ค่ะ แล้วก่อนที่จะมาเรียนที่นี่ไม่ทราบว่าคุณสมชายเป็นคนยังไงบ้างคะ มีอารมณ์หรือความรู้สึกอย่างไรบ้าง
ปกติผมก็เป็นคนที่ใจเย็นฮะใจเย็นเป็นคนที่คือไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่อยู่แล้ว
โอ้ดีค่ะ
ออกกำลังกาย
ค่ะ
แล้วสนใจเรื่องสมาธิมาก
ค่ะ
แต่ไม่รู้นี่แหละฮะไม่รู้ว่าเราจะจะเรียนยังไงพอมาได้สัมผัส
ค่ะ
ของจริง
ค่ะ
มันก็ง่ายง่ายมาก
ค่ะ แล้วในการที่เราได้เข้ามาเรียนนะคะ พระอาจารย์หลวงพ่อท่านกำหนดหลักสูตรเอาไว้ ในส่วนตรงนี้คุณสมชายได้ลองทำตามที่ท่านเขียนในหลักสูตรไว้ พบว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ
ผมว่าพระอาจารย์หลวงพ่อนี่เก่งแล้วก็ <coughs> ใช้ใช้เวลาที่เราจะเรียนรัดอะรัด
ค่ะ
เร็ว
อืม ค่ะ
ผมไม่คิดว่าจะมีแบบนี้ผมชอบฮะแบบนี้พระอาจารย์หลวงพ่อทำแบบนี้ชอบมาก
อืม ค่ะ ค่ะ จากนั้นเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวเราในเรื่องใดบ้างคะ หลังจากได้ได้เข้ามาเดินจงกรมนั่งสมาธิปฏิบัติตามแนวทางที่พระอาจารย์หลวงพ่อท่านจะสอน
อ๋อเปลี่ยนฮะเปลี่ยนเปลี่ยนในในทางที่ว่าเราจะมีสติก่อนอื่นมีสติ
ค่ะ
ทุกวินาทีที่เราทำงานทุกวันตั้งแต่ตื่นขึ้น
ค่ะ
เราจะนึกถึงคำว่าสติแล้วก็ตลอดเวลา
ค่ะ
เราต้องเตือนตัวเอง
ส่งผลยังไงกับการทำงานบ้างคะ
ดีฮะดีดีเพราะว่าเราจะพัฒนาตัวเองแล้วก็สอนคนที่อยู่ใกล้ๆด้วย
ค่ะ
ประมาณนี้ฮะ
ค่ะ เป็นคนใจเย็นอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ แล้วในเรื่องอื่นๆนอกจากสติ ความทรงจำดีขึ้นไหมคะ
ดีฮะดีดีความทรงจำนี่คือ รอบคอบทุกอย่างอะ
ค่ะ
ดีขึ้นฮะทุกอย่างเราเราคิดว่าเราได้ได้ตรงนี้
อ๋อค่ะ
คุ้มคุ้ม
คุ้มค่า
ครับ
ค่ะ แล้ว เอ่อ ไม่ทราบว่าเรียนใน เอ่อ คอร์สนี้ หก เดือนนานไหมคะ รู้สึกอย่างไร
ไม่นานไอ้ไอ้เรื่องที่จะจบไม่จบนี่ผมผมจะไม่คิดถึงอะผมคิดว่าไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
ถ้าถ้ามีโอกาสถึงเราจะทำงานขอให้มีเวลาแบ่งเวลามันจะไปจบกี่ปีกี่อะไรก็ตาม
ค่ะ
ในใจผมนะ
ค่ะ แต่ก็
ผมชมชอบแบบนี้ผมว่าเร็วเร็วฮะเร็วหกเดือนนี่เร็วมาก
ค่ะ เร็วมากนะคะ
เร็ว
ค่ะ ก็หลังจากที่เราจบอยากแนะนำหรือชักชวนหรือให้ผู้อื่นได้เข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้บ้างไหมคะ
อยู่แล้วครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังชวนนะขนาดยังไม่จบยังชวนเลย
ค่ะ
ชวนเพื่อนหลายๆคนให้เขารู้แต่เขาจะมาไม่มาไม่เป็นไรครับตรงนี้
ค่ะ ดีมากเลยค่ะเพราะว่าอันนี้ก็ต้องให้แล้วแต่เขานะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ แล้วสุดท้ายอยากจะขอบคุณใครบ้างคะ
สุดท้ายอันดับแรกก็พระอาจารย์หลวงพ่อนะครับถ้ามีเวลาก็อยากไปที่วัดวัดของหลวงพ่อนะแล้วผู้แนะนำเราเอ้ยคนที่ทำให้เรารู้ว่าสถาบันตรงนี้มี
ค่ะ
อาจารย์อาจารย์เต้อาจารย์หม่อง
ค่ะ
แล้วก็ปีเตอร์
ค่ะ
นะครับคนที่ผมรู้จัก
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับตรงนั้น
ค่ะ ก็นะคะ การนำ การที่มาเรียนในคอร์สหลักสูตรครูสมาธิใช้เวลาหนึ่ง หกเดือนนะคะแต่เมื่อได้มาเรียนจะรู้สึกว่าไม่นานเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ความเห็นผลในการที่มาเรียนก็พบว่าเราได้สติเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็มีการทำความทรงจำอะไรก็ดีขึ้น
ดีฮะดี
ค่ะ จะกลับไปทำต่ออีกไหมคะ หลังจากจบ
อยู่แล้วครับ
หลักสูตรนะคะ
ผมต้องทำตลอด
ค่ะ ทุกวันนี้ทำยังไงบ้างคะ เล่าสู่ให้เพื่อนฟังหน่อยสิคะ
ทุกวันนี้
นั่งสมาธิประมาณกี่ครั้งต่อวันคะ
ทุก เอ่อ วันละครั้งอยู่แล้ว
และ ค่ะ
ที่ตามที่เราเรียนอยู่ถ้าจบไปนี่ก็จะคิดว่าเหมือนเดิม
ค่ะวันละครั้ง
ถึงเราถึงเราจะห่างจากสถาบันก็ยังเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมที่ไม่เปลี่ยน
ค่ะ ครั้งละกี่นาทีคะ
เอาตามเรียนเลยฮะ
อ๋อ ค่ะ คือถ้าตามเรียนก็ครั้งละ
ครับ ชั่วโมง
สามสิบนาทีค่ะ
ใช่ ใช่ได้เลย
คือเดินจงกรม สามสิบ นาที แล้วก็นั่งสมาธิ สามสิบ นาทีนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ